กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการถอดสลักข่าวค่ะคุณผู้ชมยังอยู่กับดิฉันสุภดาวิจักรชีวงศ์ค่ะและวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากคุณหมอนะคะนายแพทย์ไพโรจน์บุญสิริคำชัยผู้ช่วยเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติมาร่วมพูดคุยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสุภาดา สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะการสัมภาษณ์ขออนุญาตเรียกคุณหมอแล้วกันนะคะคุณหมอไพโรจน์คะจะว่าไปแล้วในส่วนของแนวทางที่เป็นการสนองนโยบายที่บอกว่าของทางรัฐบาลที่เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนเป็นต้นมากับนโยบายเจ็บป่วยฉุกเฉินเนี่ยรายละเอียดเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ คุณสุภาดาครับ พอดีประเทศไทยเราเนี่ยก็เป็นประเทศที่เป็นเสรีนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องสุขภาพเนี่ยค่อนข้างเสรีมากนะครับ ในการที่จะเรียกหาสุขภาพนะครับ ถ้า ทุกตั้งแต่ระดับโรงพยาบาลไประดับต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะซื้อหาบริการสุขภาพได้อย่างดีนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็จนกระทั่งว่าเรามีชื่อเสียงนะครับต่างประเทศก็มารักษาในประเทศไทยด้วยเป็นจำนวนมากนะครับ นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยประเทศเราก็เป็นรัฐสวัสดิการด้วยนะครับ
ค่ะ
มีนโยบายของ การประกันสุขภาพนะครับ ซึ่งมีหลายระบบนะครับซึ่งเกิดขึ้นในระยะที่แตกต่างกันนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ คุณสุภาดาว่า ทำให้ หลักเกณฑ์ต่างๆ เงื่อนไขทั้งหลายเนี่ยหรือสิทธิต่างๆของแต่ละระบบเนี่ย อาจจะต่างกันบ้างนะครับ
ค่ะ
ซึ่งนโยบายของรัฐบาลในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยก็พยายามที่จะให้สิทธิทั้งหลายเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็ไม่เหลื่อมล้ำกันนะครับซึ่งก็สะดวกครับ
ค่ะ
เพราะว่าบางทีเนี่ย ผู้ป่วยบาดเจ็บเนี่ยหรือว่าเจ็บป่วยฉุกเฉินเนี่ยเขาก็อาจจะได้รับการรักษาที่รวดเร็วนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเวลาที่ไปโรงพยาบาลถ้าสิทธิ์ไม่เหมือนกันเนี่ยโรงพยาบาลก็จะถามว่าคุณมีสิทธิ์อะไรนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ แต่นี้ถ้าหากว่าสิทธิ์ทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนกันเนี่ยเขาก็ไม่จำเป็นต้องถามนะครับเขาก็รีบทำการรักษาได้เลยนะครับ
ค่ะแต่ในขณะเดียวกันคงปฏิเสธไม่ได้ว่าสังคมไทยก็มีการแบ่งในเรื่องของสิทธิเสรีภาพบางอย่าง
ครับ ครับ
ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วแบบนี้เราจะมีวิธีการปฏิบัติกับผู้ป่วยเหล่านั้นยังไงบ้างคะ
ครับ คือจริงๆแล้วรัฐธรรมนูญเนี่ยในปัจจุบันนี้เนี่ยเขาก็ให้คุ้มครองสิทธิของผู้เจ็บป่วยนะครับ แล้วก็รัฐเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้อง
ค่ะ
รับรองสิทธินะครับ อย่างที่พูดถึงเนี่ยก็ต้องจัดบริการเพื่อให้มีสิทธิในเรื่องของสุขภาพอย่างทั่วถึงเท่าเทียมนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยไอ้ที่จะมีผลถึงแก่ชีวิตเนี่ยก็คือเรื่องของความเจ็บป่วยฉุกเฉิน ซึ่งรอไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ความเจ็บป่วยฉุกเฉินหรือบาดเจ็บหรือว่า เป็นโรคบางอย่างที่ ต้องหมดสติหรือว่าเช่นโรคทางสมองหรือโรคหัวใจ อุดตันเฉียบพลันเนี่ยนะครับเหล่านี้เนี่ยจำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลืออย่างรวดเร็วนะครับ
ค่ะ
นะครับ ถ้าหากว่าไม่ ได้รับการช่วยเหลือเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถป้องกันทำให้ถึงแก่ชีวิตได้ หรือว่า รุนแรงมากขึ้นจนพิการอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ คุณหมอไพโรจน์พอจะอธิบายให้ฟังหรือว่ายกตัวอย่างให้ฟังได้ไหมคะว่าคำว่าเจ็บป่วยฉุกเฉินเนี่ยเขาแบ่งออกเป็นกี่ระดับอะไรถึงเรียกว่าฉุกเฉินอะไรอะไรถึงเรียกว่ารอได้หรือว่ารอไม่ได้
ครับ ฉุกเฉินเราก็แบ่งเป็นสามระดับนะครับซึ่ง
อะไรบ้างคะ
อันที่หนึ่งก็คือว่าฉุกเฉินวิกฤตนะครับฉุกเฉินวิกฤตนี่ก็หมายถึงว่า อาจจะหยุดหายใจทันที หรือว่าหัวใจหยุดเต้นทันที
ค่ะ
นะครับหรือว่าภาวะช็อกชักหรือว่าหมดสติ นะครับหรือว่าเลือดออกอย่างต่อเนื่องอย่างรุนแรงไม่หยุดนะครับ
ค่ะ
กรณีอย่างนี้เนี่ยก็จะเรียกว่าเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตนะครับซึ่งจำเป็นต้องรักษา
ค่ะ
อย่างรวดเร็วนะครับ ต้องมีการดูแลช่วยช่วยให้หายใจได้ช่วยให้ปั๊มให้หัวใจกลับมาคืนช่วยหยุดเลือดที่ออกทันทีนะครับอันนี้เป็นฉุกเฉินวิกฤตนะครับซึ่งเราก็ให้สีนะครับว่าเป็นสีแดง
ค่ะ ค่ะ สีแดงนี่คือวิกฤต
นะครับสีแดงวิกฤตนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นฉุกเฉินเร่งด่วนเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองนะครับสีเหลืองก็จะเป็น
ค่ะ
ภาวะฉุกเฉินที่จะต้อง ทำการรักษาอย่างเฉียบพลันนะครับแต่ไม่ถึงแก่ว่าคือพอรอได้นิดนึงนะครับนะครับก็อย่างเช่น
ค่ะ
เจ็บปวดอย่างรุนแรงหรือว่าชีพจรเนี่ยต่ำกว่า สี่สิบ ครั้งต่อนาทีหรือมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งต่อนาที
ค่ะ
ทำนองนี้นะครับยกตัวอย่าง
ค่ะ
ที่เท่าที่อาการเหล่านั้นนะครับจะเป็นสีเหลืองนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นผู้ป่วยที่พอเดินได้นะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นสีเขียวนะครับก็เป็นฉุกเฉินไม่เร่งด่วนนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะอาจจะเดินทางไปโรงพยาบาลเองได้หรือว่า รอสักระยะหนึ่งรอให้รถพยาบาลมารับไปโรงพยาบาลนะครับอันนี้ก็จะแบ่งเป็นจริงๆแล้วก็ยังอีกมีอีกสองระดับแต่ว่าไม่ฉุกเฉินนะครับก็คือสีขาวคือผู้ป่วยทั่วไป
ค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้าเป็นสีดำก็คือผู้ที่ไปรับบริการอย่างอื่นนะครับทางด้านสาธารณสุขหรือว่าเป็นผู้ที่เสียชีวิตอะไรเงี้ยนะครับก็จะให้เป็นสีดำไปครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับ
เอ๊ะเห็นพูดแต่ละกรณีฉุกเฉินมาแบบนี้ขออนุญาตถามนะคะถ้าคนที่มีอาการเหมือนกับเป็นไส้ติ่งล่ะคะเราจะจัดอยู่ในกลุ่มผู้ป่วยฉุกเฉินแบบไหนระดับไหนคะ
ครับไส้ติ่งก็มีความรุนแรง หลายระดับนะครับถ้าหากว่าปวดท้องเฉยๆแล้วก็เดินไปโรงพยาบาลเองได้อย่างนี้เราก็ให้เป็นสีเขียวนะครับแต่ถ้าหากว่ารุนแรงเจ็บปวดมากนะครับถึงขนาดว่า
ค่ะ
เดินทางไปไม่ได้นะครับหรือว่าติดเชื้อหรือไส้ติ่งแตกอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็
ค่ะ
ถึงขนาดว่าช็อกเนี่ยอันนั้นก็ต้องเป็นสีเหลืองจนกระทั่งเป็นสีแดงนะครับก็ขึ้นอยู่กับอาการของไส้ติ่งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นการวินิจฉัยโรคหนึ่งๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นตัวบอกว่าเป็นสีอะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะเอ๊ะคุณหมอไพโรจน์คะแล้วแบบนี้ใครจะเป็นผู้วินิจฉัยคะ ว่าความเจ็บป่วยผู้ป่วยฉุกเฉินนั้นเป็นสีอะไร
ครับก็เวลาที่มีความเจ็บป่วยฉุกเฉินขึ้นหรือบาดเจ็บ
ค่ะ
ฉุกเฉินเกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็ก็จะมีแบ่งเป็นสองช่วงช่วงตั้งแต่เกิดเหตุที่บ้านหรือว่าที่จุดเกิดเหตุเนี่ยไปจนกระทั่งถึงโรงพยาบาลเนี่ยนะครับถ้าเขาไม่สามารถจะเดินทางไปเองได้จำเป็นต้องมีรถไปรับเนี่ยเขาอาจจะเรียกหมายเลขหนึ่งหกเก้านะครับเพื่อติดต่อไปยัง
ค่ะ
ศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการซึ่งอยู่ในเครือข่ายของระบบการแพทย์ฉุกเฉิน
ค่ะ
นะครับซึ่ง ที่ศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการเนี่ยก็จะถามคำถาม สองสาม คำถามเพื่อให้รู้ว่าอยู่ที่ไหนอาการเป็นอย่างไร นะครับ เขาก็จะคัดแยกเขาเรียกว่า phone triage หมายถึงว่าคัดแยกจากการฟัง ทางโทรศัพท์นะครับว่าเป็นผู้ป่วยประเภทไหนถ้าหมดสติเนี่ยเขาก็จะต้องส่งรถพยาบาลนะครับที่เป็นระดับ
ค่ะ ค่ะ
สูงสุดนะครับเรียกว่าระดับ Advanced อาจจะมีทั้งคุณคุณหมอหรือว่าพยาบาลเนี่ยเดินทางไปด้วยเพื่อจะได้รีบช่วยชีวิตอาจจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจหรือว่ารีบปั๊มหรืออะไรพวกนี้นะครับแต่ถ้าหากว่า เป็นกรณีที่กระดูกหักหรืออะไรที่ต้องการดามแค่นั้นเองแต่ไม่ถึงกับชีวิตก็อาจจะส่งระดับต่ำลงมานะครับเช่นระดับ
ค่ะ
B หรือระดับ เอฟ อาร์ เอฟ อาร์ ก็คือกรณีที่เป็นรถมูลนิธินะครับที่ผ่านการอบรมแล้วนะครับจาก
ค่ะ
การระบบการแพทย์ฉุกเฉินนะครับไปช่วยเหลือนะครับโดยดามอะไรต่ออะไรก็มีเวลานะครับไม่ต้องถึงแก่ชีวิตอย่างนั้น
ค่ะ เอ๊ะแบบนี้แสดงว่าคนที่รับโทรศัพท์เนี่ยจะต้องผ่านการฝึกอบรมแล้วก็มีความรู้ในระดับหนึ่งใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับ ต้องมีการคัดแยกได้นะครับระดับหนึ่ง
ค่ะ ค่ะแล้วที่ผ่านมาเวลาประชาชนโทรมาที่หมายเลขหนึ่งหกหกเก้าส่วนใหญ่เป็นเรื่องอะไรมากที่สุดคะคุณหมอ
ก็อาจจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับทั้งท้องถนนบ้างหรืออุบัติเหตุที่ไม่ใช่เกิดจากอุบัติเหตุจราจร
ค่ะ
นะครับหรือว่าอาจจะเป็นปวดท้องรุนแรงนะครับหรือตกเลือดนะครับหรือว่า
ค่ะ
ปวดท้องเจ็บท้องคลอดนะครับหรือว่าเจ็บหน้าอกรุนแรงหมดสตินะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะ
ค่ะ
เป็นตัวบ่งบอกว่าเราจะคัดแยกว่าเป็นสีอะไรผู้ป่วยประเภทไหนนะครับแต่เมื่อชุดปฏิบัติการที่ไปถึงจุดเกิดเหตุแล้วนะครับเขาก็จะทำหน้าที่คัดแยกอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อเจอผู้ป่วยแล้วเนี่ยแล้วก็ดูอาการตรวจดูหัวใจเต้นดีไหมปกติไหมมีการหายใจไหมมีเลือดออกที่ไหนนะครับมีอาการเป็นอย่างไรก็รีบช่วยเหลือนะครับถ้าหากว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คัดแยก วินิจฉัยจากการคัดแยกแล้วเนี่ยพบว่า แตกต่างจากที่การรับโทรศัพท์ ก็จะต้องระบุใหม่นะครับก็คือกำหนดใหม่ถ้าจำเป็นต้องใช้รถที่มากกว่าเนี่ยก็ต้องรีบติดต่อเพื่อให้รถที่สูงกว่าเนี่ยมาช่วยเหลือนะครับแล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลที่ใกล้แล้วก็เหมาะสม
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ คุณหมอไพโรจน์เชิญค่ะ
แล้ว ครับ แล้วก็คัดแยกอีกครั้งหนึ่งก็คือไปคัดแยกตอนที่ไปถึงโรงพยาบาลแล้วคือห้องฉุกเฉิน
อ๋อค่ะ
ซึ่งอันนั้นก็จะเป็นการคัดแยกโดยแพทย์นะครับซึ่งอันนั้นก็จะจะจะละเอียดมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
คุณหมอไพโรจน์คะถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นบางกรณีประชาชนที่อยู่ที่บ้านโทรมาอาจจะเป็นเรื่องเร่งด่วนแล้วแบบเนี้ยกลัวว่าหน่วยช่วยเหลือฉุกเฉินอาจจะมาไม่ทันตรงนี้มีวิธีการบอกผ่านทางหูโทรศัพท์ถึงเรื่องของการปฐมพยาบาลหรือว่าแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไหมคะ
ใช่ครับต้องต้องทำด้วยครับเพราะว่า ในศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการเนี่ยก็จะมีพยาบาลวิชาชีพนะครับแล้วก็จะสามารถที่จะให้คำแนะนำนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นความรู้ทางการแพทย์ที่มากขึ้นที่จำเป็นต้องปรึกษาแพทย์เนี่ยนะครับก็จะมีการต่อสายไปยังแพทย์ที่ปรึกษาเนี่ยแล้วก็ให้คำแนะนำในระหว่างที่ ชุดปฏิบัติการหรือรถพยาบาลเนี่ยเดินทางไปถึงที่จุดเกิดเหตุนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เราก็ตั้งเป้าหมายไว้นะครับว่าถ้ามีการแจ้งแจ้งเร็วเนี่ย
ค่ะ
นะครับก็จะช่วยให้รถเนี่ยฉุกเฉินเนี่ยไปถึงได้เร็วนะครับอันนี้ก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านปัจจุบันนะครับนโยบายสามเร็วสองดี
ค่ะ
คือต้องแจ้งเร็ว
ค่ะ หนึ่งแจ้งเร็ว
นะครับแล้ว หนึ่งแจ้งเร็วสองก็คือว่า ต้องไปรับเร็ว นะครับสามก็คือส่งเร็ว
ค่ะ
นะครับส่งเร็วแล้วก็จะมี
ค่ะ
เครือข่ายของศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการเนี่ยทั่วประเทศเนี่ยก็แปดร้อยกว่าคู่สายนะครับ
ค่ะ
เจ็ดสิบเก้าจุดทั่วประเทศ
เดี๋ยวนะคะ มีเจ็ดสิบเก้า
นะครับ
จุดทั่วประเทศ
ก็เฉลี่ยแล้วประมาณจังหวัดละหนึ่งแห่ง นะครับ
ค่ะ
นะครับก็จะมีบางจังหวัดสองแห่งเช่นประจวบคีรีขันธ์เพราะว่าจังหวัดเขายาวก็เลยต้องแบ่งเป็นสอง สองจุดนะครับเป็นศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการครับ
ค่ะ เป็นด้วยไหมคะว่าแต่ละพื้นที่ประชาชนอยู่เนี่ยภูมิประเทศแตกต่างกัน เรื่องราวที่เจอเจอหรือว่าโทรศัพท์เข้ามาขอความช่วยเหลือเนี่ยก็แตกต่างกัน
ใช่ครับ
พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
กรณีที่ ที่เจ็บป่วยฉุกเฉินเนี่ยในแต่ละพื้นที่เนี่ยก็บางพื้นที่เป็นที่ที่เป็นภูเขาเป็นดอยนะครับแม่ฮ่องสอนอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เนี่ยทางสพชเองเนี่ยก็ได้มีการ เอ็ม โอ ยู กับ ทั้งกองทัพบกทัพเรือทัพอากาศตำรวจนะครับเอกชนนะครับการแอร์หรือโรงพยาบาลกรุงเทพก็มีเฮลิคอปเตอร์ที่ไหนมีเฮลิคอปเตอร์เนี่ยก็จะ เอ็ม โอ ยู ด้วยกันหมดทั้งกระทรวงเกษตรกระทรวงทรัพย์
ค่ะ
นะครับก็ อย่างแม่ฮ่องสอนเนี่ยเดี๋ยวนี้เราใช้ระบบเฮลิคอปเตอร์อากาศยานนะครับลำเลียงผู้ป่วยนะครับจะรวดเร็วกว่าทางรถถ้าหากว่าเราใช้ ambulance ธรรมดาเนี่ยก็จะช่วยเหลือก็คนไข้จะเสียชีวิตระหว่างทางครับก็เดี๋ยวนี้เราก็ได้ใช้อากาศยานกันบ่อยนะครับแล้วก็สพชเองก็
โอ้ นาน ค่ะ
ทำหน้าที่ในการจ่ายค่าชดเชยให้กับหน่วยงานต่างๆที่เรา เอ็ม โอ ยู ไว้นะครับจริงๆแล้วเขาก็ไม่คุ้มหรอกครับเพราะว่าเราจ่ายแค่ชั่วโมงละ
ค่ะ
สี่หมื่น บาท นะครับ
ค่ะ
สี่หมื่น บาทต่อชั่วโมงเนี่ยเจ้าของอากาศยานเขาไม่คุ้มนะครับแต่ว่าก็
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู เพื่อเหมือนกับช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะนี่เป็นเพียงแค่ช่วงแรกเท่านั้นนะคะ ที่เราได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณหมอไพโรจน์ถึงเรื่องของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูนะคะ ว่าผลประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับจากหน่วยงานนี้มีอะไรบ้างสักครู่เดียวค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย สขอนแก่น และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม.